สวัสดีครับเจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับเจอกันนี่เป็นคลิปไลฟ์สดนะครับ บนเพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอไลฟ์สดนี้ผมจะ Copy ไปลงไปอัพขึ้น YouTube กิตติคนคำนวณ TV ด้วยเนาะ ผมก็จะ ไล่ยาวเลยนะครับนะเพราะว่า เป็นการไลฟ์สดเนาะ แล้วก็บางท่านอาจจะเข้ามาไม่ทันช่วงเริ่มต้นเนาะ บางท่านอาจจะเข้ามาไม่ทันช่วงเริ่มต้นต้องขออภัยด้วยนะครับดูย้อนหลังได้นะครับสามารถดูย้อนหลังได้ เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขนะครับที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลหวยฮานอยย้อนหลังนะครับเป็นฮานอยปกตินะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้กันแล้วกันนะครับเพราะกิตติคนคำนวณก็ไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนเนาะ ผลฮานอยปกติเมื่อวานนะครับ3ตัวบนก็489นะครับ อันนี้เลข9นะผมอาจจะเขียนไม่ชัดเจนนะครับ489ส่วนข้างล่างนะครับ2ตัวล่างก็85 8บน8ล่างเลยนะครับหลัก10ด้วยทั้งบนทั้งล่างนะครับโอ้เข้ามาดูแล้ว2ท่านนะครับขอบคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับหากเข้ามาแล้ว เลขคาดการณ์ในวันนี้นะครับ46017 46017ผมวางวิ่งบน0กับ1เด่น0รอง1นะครับ เด่น7รอง4นะครับส่วนล่างนะ7รอง4ส่วนเลข6เป็นตัวรองอันดับสุดท้ายนะครับ ผลงานเมื่อวานมีเลขติดเด่น อยู่2ตัวนะครับ4กับ9เนี่ย4แต่เลข9เป็นตัวรองนะครับเลข4เป็นตัวรองอันดับสุดท้ายด้วยนะถ้าจับ4กับ9เป็นลูกเลขคู่บนเนาะ อย่างน้อยๆก็ได้อยู่นะนี่ผมจับเป็นตัวรองทั้ง2ตัวเลย โอเค มาผมจะวินเลขชุด2ตัวก่อนนะครับจากเลขเด่นเนาะ0กับ7นะครับ10ชุดนะครับ04 06 00 01 07นะครับผม74 76 70 71 77นะครับผมก็จะเน้นให้เลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ท่านใดที่ตามผมมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมจะเน้นตัวไหนเนาะ 01ครับ07ครับแล้วก็04เนาะ74 71 70กับ07มันตัวกลับกันเนาะเอาไว้ก่อนนะครับ ไปดูตัวอื่นก่อน มาที่ ตัวรองนะครับผมก็จะวินตัวรองด้วย14 16 10 11 17 44 46 40 41 47และสุดท้ายก็คือเลข6นะครับเป็นตัวรองอันดับสุดท้ายเลย64 66 60 61 67นี่คือ25ชุดนะครับจากเลขคาดการณ์5ตัว นะครับ ถ้าจะให้แนะนำผมก็แนะนำให้ไปใช้งานทั้ง25ชุดเนาะ อย่างน้อยๆถ้าเข้ามาก็คือไม่ใช่อะไรหรอกเพิ่มความเป็นไปได้ลดความเสี่ยงนะครับนะ แต่ถ้าจะเอาเฉพาะตัวที่เน้นให้ก็โอเคนะครับนะ ก็โอเคแต่ว่าความเป็นไปได้ก็จะน้อยลงนะครับความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น ต่อไปนะวินเลขเด่นคู่กับเลขดับเลขดับคือเลขที่ไม่อยู่ในเลขคาดการณ์นะครับ มันก็จะมี 02 03 05 08 09 5 8 9นี่คือเลขที่ไม่อยู่ใน <laughs> เอาเลขติดเด่นเมื่อวานนะครับ72 73 75 78 79นะครับ โอ้โหเลือกตัวไหนดีอ่ะ ผมเลือกเลข8นะครับผมคาดการณ์คือทฤษฎีของผมคือง่ายๆเนาะ ถ้าไม่มีเลขจะเล่นก็คือ ถ้าไม่มีเลขจะใช้งานก็คือเอาผลหวย งวดก่อนหน้านะครับ <laughs> ตัวเลขจากผลหวยงวดก่อนหน้าเนาะก็จะเป็น08 78จริงๆแล้ว76ก็โอเคอยู่นะ นี่8ชุดครับผม8ชุด ตอนนี้ไลฟ์สดไม่มีคนชมนะครับไม่เป็นไรนะเพราะว่า ผมก็จะฝัง stream สดไว้ให้ดูย้อนหลังนะครับ ต่อไปแนวทาง3ตัวบนนะครับผมก็จะวิน จากเลขคาดการณ์5ตัวนี่แหละ46017นะครับ แบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หาม10ชุดนะครับ460 461 467 601 607 017 014 174 176 สุดท้าย 740 ยังไงก็แล้วแต่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหากท่านใดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเพื่อจะเป็นประโยชน์กับ พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นด้วยนะครับ ต่อไปแนวทางเพิ่มเติมนะครับ0 1 0 1นำเลขวิ่งบนนะครับ วางหลัก10หลักหน่วยตามลำดับเนาะ1กับ0นะเนาะ แล้วก็นำเลขดับนะครับมาวางหลักร้อยเป็นแนวทางเพิ่มเติมอันดับที่1เพิ่มมาอีก5ชุดนะครับ201 301 501 801 901นี่คือแนวทางเพิ่มเติมนะครับ เนาะ มันก็จะได้15ชุดแล้วเนาะนะครับ15ชุดผมก็จะเน้นให้ก่อนเลยนะ ผมจะเน้นทุกชุดที่มีเลข0กับเลข1นะครับเพราะผมวาง0กับ1บนเพราะฉะนั้นหากท่านใดเห็นต่างจากนี้ไปนะครับ ก็ไม่ว่ากัน หรือจะนำไปใช้งานทั้ง15ชุดเลยก็ได้นะครับ10ชุดนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าเข้า3ตัวโต๊ดมายังไงก็กำไรนะครับ ไม่เยอะนะ10ชุดผมว่า ในกรณีที่ลงทุนเฉพาะ3ตัวนะครับ อันนี้เลข8ติดเด่นเมื่อวันที่14ที่ผ่านมานะครับทั้งบนทั้งล่างเลยคาดว่าจะเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือเลข5นะครับ501นะครับรีวาย501นี่คือแนวทาง3ตัวบน10ชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับบวกกับแนวทางเพิ่มเติมอีก5ชุด และสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือแนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้ายผมนำเลขดับ เลขดับ5ตัวนะครับมาวินเป็นเลขชุด3ตัวนะครับแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม10ชุดนะครับ ก็จะมี2 3 5เนาะ2 3 8 2 3 9 3 5 8 3 5 9 5 8 9 5 8 2 8 9 2 8 9 3สุดท้ายนะครับ9 2 5ทั้งหมด10ชุดนะครับเลขดับเช่นกันนะครับวินเลขดับเนาะ ก็แนวทาง3ตัวบนที่ผมนำเสนอก็จะมีทั้งหมด25ชุด นะครับถ้าแตก3ตัวบนมาฝั่งเลข ดับหรือเลขเด่นเนาะ ยังไงก็ได้อยู่นะกำไรนะครับ โอเคครับผมนี่คือทั้งหมดในวันนี้นะครับ แนวทางหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ 15 กันยายน 2563 นะครับ นี่คือทั้งหมดในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย นะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ